ครับ เรามาเฉลยแบบฝึกทักษะที่หนึ่งไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า คำชี้แจงโจทย์บอกว่าจากรูปสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ให้บอกค่า a b และ c จากสมการต่อไปนี้นะครับ ยกตัวอย่างข้อหนึ่ง x บวก สอง วาย เท่ากับสี่นะครับ เราต้องจัดรูปก่อนนะครับ โดยย้ายสี่ ไปเป็นลบ หนูจะได้เป็น x บวก สอง วาย ลบสี่ เท่ากับศูนย์ ค่า a อยู่หน้าตัวแปร x ตอบหนึ่ง b อยู่หน้าตัวแปร y ตอบสอง และ c ตอบลบสี่นะครับ อ่ะ มา ข้อที่สอง สังเกตไหมครับ ต้องจัดรูปก่อน เจ็ด นะครับ เราจะย้ายไปฝั่งซ้าย ย้ายไปฝั่งซ้ายไปรวมกับก้อนนี้นะครับ หนูก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบเจ็ด เท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะ ทีนี้ตอบตัวแปร ตอบเลขหน้าตัวแปรนะครับ a อยู่หน้าตัวแปร x ตอบสอง b บวกสาม c ลบเจ็ด นะครับ ข้อสาม y บวก x เท่ากับลบสอง อ่า หนูจัดรูปใหม่ก็ได้เป็นเอา x หรือ y นะครับ ขึ้นก่อนก็ได้ อ่ะ เอา x ขึ้นก่อน x บวก y บวกสอง เท่ากับศูนย์นะครับ ค่า a อยู่หน้าตัวแปร x คือเลขหนึ่ง b อยู่หน้าตัวแปร y คือเลขหนึ่ง และ c ตอบสอง ต่อไปข้อสี่ สอง x อ่า โทษทีครับ ข้อสี่ สอง วาย บวก สอง x ลบสี่ อันนี้หนูจัดรูปก่อน ได้เป็น สอง x บวก สอง วาย สลับที่กันได้เนาะ สองตัวนี้ บวกสี่ เท่ากับศูนย์ จากลบสี่ย้ายไป รวมก็กลายเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นบวกสี่ ค่า a ตอบสอง b ตอบสอง และ c ตอบสี่ ข้อห้านะครับ เช่นการตอบ x ลบ สาม วาย ลบหก เท่ากับศูนย์ ค่า a คือหนึ่ง b คือลบสาม c คือลบหก ต่อไปข้อหกครับ อ่า จัดรูปใหม่ สอง x ลบ หก วาย ลบแปด เท่ากับศูนย์ a เป็นสอง b เป็นลบหก และ c เป็นลบแปด นะครับ ต่อไปข้อเจ็ด เช่นเดียวกัน สอง x บวก y บวกสาม เท่ากับศูนย์ นะครับ อ่ะ ทำให้เห็นว่าครูย้ายตัวจุดก้อนไหนมานะครับ หนูจะได้สังเกตเห็น อ่า ค่า a ตอบสอง b ตอบหนึ่ง b แล้วตัวแปร y เนาะ แล้ว c ตอบสาม ต่อไป ข้อแปด สี่ x บวก สอง วาย บวกหก เท่ากับศูนย์ a ตอบสี่ b ตอบสอง และ c ตอบหก ต่อไปข้อเก้า x ลบ x บวก สอง วาย ลบหกเท่ากับศูนย์ A ตอบลบหนึ่งนะครับ B ตอบสองและ C ตอบลบหก ต่อไปข้อสิบหนูย้ายทีละก้อนนะครับ อ่าย้าย x ไปเป็นลบ x ที่อยู่เหมือนเดิมอยู่แล้วคือ สอง วาย ก็บวก สอง วาย ย้ายอะไรไปต่อครับ นี่ตัวนี้ย้ายอะไร ย้ายลบสี่มาเป็นบวกสี่เท่ากับศูนย์ A ตอบลบหนึ่ง B ตอบสองและ C ตอบสี่นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับสิบข้อถูกไหมเอ่ย